หนังสือ การปกครองสมัยโบราณของหลวงวิจิตรวาทการ ให้เสียงอ่านโดยสราวุธชัยดี การปกครองสปาร์ตาลิเคอร์คุส มาถึงยุคสปาร์ตา ตำแหน่งพระราชาจึงเป็นการสืบสันตติวงศ์ สปาร์ตาเกิดมีคนสำคัญขึ้นคนหนึ่ง ชื่อลิเคอร์คุส ซึ่งนักประวัติศาสตร์ไม่แน่ว่าเกิดเมื่อไรตายเมื่อไร แต่คงเป็นคนในสมัยระหว่าง 400 กับ 270 ปีก่อนพุทธศักราช คนผู้นี้เป็นพระปิตุลาของพระราชา และได้รักษาการแผ่นดินแทนพระองค์ในขณะที่พระราชายังทรงพระเยาว์ ลิเคอร์คุสได้จัดการปกครองบ้านเมืองอย่างเรียบร้อย เมื่อพระราชาเจริญวัยขึ้น สามารถว่าการแผ่นดินได้แล้ว ลิเคอร์คุสก็เดินทางไปเที่ยวศึกษาหาความรู้ทางเกาะครีตอียิปต์ เมืองอื่นๆในประเทศกรีก และเข้ามาถึงเอเชียในแถบที่ใกล้ยุโรป เมื่อกลับมาถึงสปาร์ตาก็ได้เห็นสภาพของสปาร์ตายุ่งยากระส่ำระสาย ลิเคอร์คุสจึงได้ตั้งกฎหมายให้แก่สปาร์ตาวางระเบียบการปกครอง การสมาคมและโภคกิจของประเทศตลอดถึงการอบรมคนชาวสปาร์ตา กฎหมายของลิเคอร์คุสมีหัวข้อสำคัญอยู่3ประการคือ 1. การอบรมเด็ก 2. ฐานะของพลเมือง และ 3. ระเบียบการปกครอง 1. ว่าด้วยการอบรมเด็ก การอบรมเด็กตามกฎหมายของลิเคอร์คุสมีดังนี้ ถือว่าเด็กชายชาวสปาร์ตาทุกคนย่อมเป็นสมบัติของประเทศ ฉะนั้นเด็กชายชาวสปาร์ตาทุกคนยกเสียแต่โดยพระโอรสของพระเจ้าแผ่นดินแล้ว พอเกิดขึ้นมาพ่อแม่ต้องนำให้ผู้เฒ่าหรือเจ้าหน้าที่ประจำตำบลตรวจร่างกาย เด็กคนไหนร่างกายไม่แข็งแรง บิดามารดาก็บังคับให้ยกให้พวกฮิโลสในวงเล็บพลเมืองชั้นต่ำเสีย หรือเอาไปโยนทิ้งในซอกเขาหรือลงทะเลเสียทีเดียว ต่อเมื่อเห็นมีร่างกายสมบูรณ์จึงส่งให้บิดามารดา บิดามารดาต้องเลี้ยงเด็กนั้นไว้จนกระทั่งอายุ7 ขวบ ในระหว่างนั้นต้องฝึกหัดเด็กโดยถือหลักสำคัญ2ประการคือ 1. หัดให้กินของได้ทุกอย่าง เด็กไม่มีโอกาสจะเลือกอาหาร และ 2. ต้องไม่ให้กลัวอะไรเลย เมื่ออายุครบ7 ปีแล้ว พ่อแม่ต้องส่งเข้าไปรับความเลี้ยงดูของรัฐบาล และประจำการทหารจนอายุ 60 ปี ในระหว่างเวลาที่อยู่กับรัฐบาลนั้น ก็ได้รับความฝึกฝนให้รู้จักอดทนความลำบาก ไม่ให้บ่นหรือร้องทุกข์อย่างหนึ่งอย่างใด บางคราวมีการแข่งขันความอดทนของเด็ก โดยวิธีเอาเด็กไปเรียงแถว ให้ผู้ใหญ่เฆี่ยนพร้อมๆกัน เด็กที่ร้องภายหลังที่สุดเป็นผู้ชนะเลิศ เด็กบางคนทนให้เฆี่ยนจนตายโดยไม่ร้อง หัดให้เด็กพูดความจริงและพูดสั้นๆเป็นขวานผ่าซาก ไม่ให้พูดมาก หัดให้ฟังคำสั่งและเคารพนับถือผู้ใหญ่ เด็กคนใดไม่เคารพต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจตีได้ ไม่ว่าลูกใครหลานใคร จะเอาผิดแก่ผู้ใหญ่ผู้ตีนั้นไม่ได้ หัดให้เล่นกีฬาใช้อาวุธ หัดปล้ำ ร้องเพลง ท่องกฎหมาย เรียนตำนานชาติของตนและขนบธรรมเนียมต่างๆ เมื่ออายุครบ 17 ปีจึงเข้าเป็นทหาร เด็กหญิงต้องเข้าโรงเรียน เรียนพละศึกษา หัดร้องเพลง และเต้นรำ สตรีทุกคนต้องมีความมุ่งหมายอันสำคัญว่าจะต้องเป็นภรรยาทหาร และเป็นมารดาของทหารต่อไป หญิงสปาตามักรูปงามแข็งแรง มีใจเด็ดเดี่ยวไม่แพ้ชาย หญิงคนหนึ่งเห็นลูกชายหนีทัพกลับมาหา ก็ฆ่าลูกชายของตัวเองตายคามือ 2. ว่าด้วยฐานะของพลเมือง แบ่งพลเมืองออกเป็น3ประเภทคือ ข้อกอไก่ ชาวสปาตา ในวงเล็บมีจำนวนราว 9,000 คน พวกนี้เท่านั้นที่ได้รับเกียรติเป็นพลเมืองอันแท้จริง พวกอื่นนอกจากนี้เป็นแต่คนในบังคับ ข้อขอ ชาวเปริเอก ในวงเล็บแปลตามตัวว่าชาวปัจจันตประเทศ อยู่ตามชายแดนที่เป็นภูเขาและฝั่งทะเล มีจำนวนราว 30,000 คน มีอำนาจถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินเก็บพืชผล ทำการค้าขาย เดินเรือ และเป็นทหารได้ แต่ต้องส่งสวยให้แก่พวกสปาตา และไม่มีเสียงในทางการเมือง ข้อคอ ชาวฮิโรสมีจำนวนราว 200,000 คน ถือเป็นทรัพย์ติดที่ดินของชาวสปาตา ถูกใช้ให้ทำการเพาะปลูก ได้พืชผลเท่าใด เก็บไว้พอเลี้ยงชีพ เหลือนั้นต้องนำไปให้พวกสปาตา พวกนี้ดีกว่าทาสอยู่หน่อยหนึ่งคือ ชาวสปาตาผู้เป็นนายจะเอาไปขายไม่ได้ แต่ได้รับความกดขี่และได้ผลปฏิบัติอย่างเลวทราม ห้ามไม่ให้ถืออาวุธ และห้ามไม่ให้ออกจากบ้านในเวลาค่ำคืน ชาวสปาตาจะประกอบอาชีพอย่างไรมิได้ นอกจากเป็นทหาร เรื่องนี้เป็นเหตุให้ศิลปวิทยาของสปาตาล้าหลังกรีกพวกอื่นทั้งหมด ชาวสปาตาจะบรรลุนิติภาวะต่อเมื่ออายุ 30 ปี ผู้ชายอายุต่ำกว่า 30 ปี จะเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ได้ และกฎหมายห้ามมิให้ชายอายุต่ำกว่า 30 ปีมีภรรยา เพราะกลัวบุตรจะไม่แข็งแรง ผู้ชายต้องมีเมียคนเดียว การแต่งงานไม่มีพิธี เพียงแต่พากันไปแล้วก็อยู่กันเฉยๆ 3. ระเบียบการปกครอง ระเบียบการปกครองของสปาร์ตามีหลักดังกล่าวโดยย่อต่อไปนี้ ให้พระราชาสององค์ครองราชสมบัติพร้อมกัน และมีสิทธิเท่ากัน ที่ทำดังนี้เพื่อมิให้พระเจ้าแผ่นดินทรงมีอำนาจมากเกินไป อำนาจเด็ดขาดในการแผ่นดินตกอยู่แก่สภาผู้สูงอายุ สมาชิกของสภานี้มี 28 คน เลือกจากหัวหน้าตระกูล และต้องเป็นคนมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป จึงจะเข้าเป็นสมาชิกในสภาได้ ในเวลาประชุมพระราชาสององค์มาประชุมด้วย สภานี้จึงมีสมาชิกรวม 30 คน ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญเช่นจะทำสงครามหรือออกกฎหมายใหม่ ต้องเรียกประชุมราษฎรที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป ราษฎรที่มาประชุมไม่มีสิทธิ์ออกความเห็นอันใด เป็นแต่คอยร้องตะโกนว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และร้องกันคนละครั้ง คือพวกที่เห็นด้วยร้องครั้งหนึ่ง และพวกที่ไม่เห็นด้วยร้องอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่คอยฟังว่าเสียงข้างไหนจะดีกว่ากัน ก็ถือเอาเสียงข้างนั้นเป็นเสียงชนะ นี่เป็นมูลเหตุเดิมแห่งวิธีโหวต การประชุมราษฎรนี้มักมีเดือนละครั้ง มีเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจสูงสุดประเภทหนึ่ง คือเอเฟอร์ เป็นสภาที่มีจำนวนสมาชิก5 คนอยู่ในตำแหน่ง1 ปี พอถึงปีต้องเลือกใหม่ ผู้ที่เป็นเอเฟอร์ได้ต้องมีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไป เอเฟอร์มีอำนาจตรวจตราไต่สวนและลงโทษคนทุกคน แม้องค์พระราชาเอง เอเฟอร์ก็มีอำนาจสั่งกักขัง และบังคับให้สละอิสริยยศชั่วคราวได้ เวลาประชุมราษฎรทุกคนจะต้องลุกขึ้นทำการเคารพพระเจ้าแผ่นดิน แต่เอเฟอร์ไม่ต้องลุก เอเฟอร์มีอำนาจสั่งประหารชีวิตพวกเปริเอกและพวกฮิโรสได้โดยไม่ต้องไต่สวน ตามปกติ เอเฟอร์มักส่งพวกชาวสปาร์ตาหนุ่มๆไปคอยไล่ฆ่าพวกฮิโรสที่ออกจากบ้านในเวลาค่ำคืน ทั้งนี้นอกจากเพื่อกดขี่ชาวฮิโรสยังเป็นการฝึกหัดให้ชายหนุ่มชาวสปาร์ตามีใจแข็งฆ่าคนได้โดยง่ายด้วย กวดขันในเรื่องคนออกนอกประเทศ ใครจะออกนอกประเทศต้องมีใบอนุญาต มิฉะนั้นถือว่าเป็นการหนีทัพ ต้องถูกลงโทษถึงประหารชีวิต ห้ามใช้ทองและเงิน เพราะมีผู้ทำนายไว้ว่า ความโลภทองและเงินจะทำให้สปาร์ตาถึงแก่ความล่มจม อนึ่ง ลิเคอร์คุสได้พยายามอย่างยิ่งที่จะมิให้พลเมืองโลภมากหรืออยากเป็นคนมั่งมี เพราะลิเคอร์คุสก็เห็นอยู่เหมือนกันว่า ความโลภมากคิดแต่จะมั่งมีนั้น ย่อมเป็นเหตุแห่งความเสื่อม ลิเคอร์คุสจึงบัญญัติให้เอาทองแดงก้อนโตๆมีน้ำหนักมากๆมาตีแผ่เป็นเงินตราให้มีราคาเพียงเล็กน้อย จะใช้กันคราวหนึ่งก็ต้องหอบหิ้วหนักแรงมาก จึงไม่ค่อยมีใครอยากใช้